เมื่อเร็วๆนี้ธุดงคสถานพิษณุโลก จังหวัดวังทอง ขออภัยค่ะ ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัติสำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัติได้แก่ กัลยาณมิตรดุสิต อาจารย์อารี แพทย์หญิงญาณิสา บุรกิจภาชัย พร้อมครอบครัว เช่นเดียวกับเจ้าภาพท่านอื่นๆ ก็ได้ร่วมทำบุญทอดผ้าป่ามหาสมบัติ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสนับสนุนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของธุดงคสถานพิษณุโลก โดยภายในงานนะคะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก นำประกอบพิธีกรรม ในส่วนของคณะเจ้าภาพก็ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า กล่าวคำถวายคิลานเภสัช และกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญได้น้อมนำผ้าป่าและบริวารผ้าป่าถวายแด่ประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญค่ะ เพราะทุกท่านนะคะก็ต่างทราบดีว่าการทำทานคือการตัดความตระหนี่ภายในใจ การน้อมถวายทานนี้แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเองแล้ว ยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ย่อมทำให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยค่ะ และในวันเดียวกันค่ะยังจัดให้มีพิธีมุทิตาสักการะพระเถระ ซึ่งได้แก่ พระบุญลือธรรมสักโก รุ่นที่ 28 พรรษา 10 โดยมีพระวัฒนฉัตร คุณเศรษโธค่ะ ท่านเป็นตัวแทนถวายธูปเทียนแพร แสดงมุทิตาสักการะแด่พระบุญลือธรรมสักโก และเช่นเดียวกันนะคะกับคณะเจ้าภาพ ก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระมหาเถระรูปใหม่ด้วยความปลื้มปิติในบุญค่ะ เพราะท่านนะคะเป็นอายุพระพุทธศาสนาที่เผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวโลก สำหรับเส้นทางการสร้างบารมีของท่านนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา 100,000 รูป ทุกหมู่บ้านทั่วไทย ณ ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกาย จากนั้นได้รับบุญเปิดสื่อธรรมะให้กับธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรม 68 ปี หลวงพ่อธรรมชโยค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะที่ธุดงคสถานพิษณุโลกจนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะที่ได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัตินะคะและพิธีมุทิตาพระเถระค่ะ